10 สรีรวิทยาของพืชเบื้องต้น Basic Plant Physiology การดำรงชีวิตของพืชจำเป็นจะต้องได้รับปัจจัยต่างๆ ที่จำเป็นต่อกระบวนการเมแทบอลิซึม เช่นกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงกระบวนการหายใจระดับเซลล์การสืบพันธุ์และการเจริญเติบโต ของพืชโดยปัจจัยสำคัญที่พืชต้องการได้แก่ไนและแร่ธาตุ สารอินทรีย์ ซึ่งจะได้รับจากในดิน นอกจากนี้ยังมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต้องแพร่เข้าทางรูปากใบของพืช นอกจากนี้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆของสิ่งเร้าพืชจะมีการควบคุมการตอบสนองได้ โดยการตอบสนองของพืชส่วนใหญ่ จะเกิดขึ้นในรูปขององค์การเคลื่อนไหว ดังนั้นในบทนี้จะอธิบายถึงหลักสรีรวิทยาของพืชเบื้องต้น ได้แก่การลำเลียงของพืชและการตอบสนองของพืช 1. การลำเลียงของพืช Plant Transport การลำเลียงน้ำในพืช Plant Water Transport น้ำเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดในพืชที่ช่วยให้พืชดำรงชีวิตอยู่ได้ น้ำจะถูกนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงรวมถึงกระบวนการเมแทบอลิซึมอื่น ๆ ในเซลล์การลำเลียงสารออนินทรีย์และสารอินทรีย์ในพืชนอกจากนี้น้ำยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยรักษาอุณหภูมิในพืชได้อีก ด้วยดังนั้นการลำเลียงน้ำจึงจัดเป็นกลไกพื้นฐานที่สำคัญมากในพืช โดยในที่นี้จะอธิบายแยกเป็นกรณี ตั้งแต่การดูดซึมน้ำจากในดินเข้ามาในราก การลำเลียงน้ำจากรากไปยังปลายยอด และการคายน้ำออกทางรูปากใบของพืช การลำเลียงน้ำจากในดินเข้าสู่รากพืช การลำเลียงน้ำจากในดินเข้ามาในรากพืช จะเกิดขึ้นมากบริเวณเซลล์ขนราก root hair cell ซึ่งเดิมนักชีววิทยาเชื่อว่าการลำเลียงน้ำจากในดินเข้าสู่ราก อาศัยการออสโมซิสเพียงอย่างเดียว แต่จากการศึกษาปัจจุบันพบว่าการลำเลียงน้ำจากในดินเข้ามาในรากอาศัยการแพร่แบบ Facilitated Diffusion เป็นหลักซึ่งการลำเลียงน้ำโดยการแพร่แบบ Facilitate นี้จะเกิดโดยอาศัย โปรตีนบนเมมเบรนที่เรียกว่าอะควาปอรินช่วยในการลำเลียงน้ำในอัตราที่เร็วกว่าการออสโมซิสตามปกติ เมื่อน้ำเข้ามาในรากพืชแล้วจะมีการลำเลียงไปยังเนื้อเยื่อไซเลมในราก โดยมีเส้นทางในการเคลื่อนที่ของน้ำสามแบบคือการลำเลียงแบบ symplast ที่เป็นการลำเลียงน้ำจากเซลล์หอสื่องอไปยังอีกเซลล์หนึ่งผ่านทาง plasmodesmata การลำเลียงแบบ apoplast ที่เป็นการลำเลียงน้ำโดยไม่ผ่านโปรโทพลาซึม แต่จะผ่านทางผนังเซลล์และช่องว่างระหว่างเซลล์ดังภาพ ดูภาพประกอบ เส้นทางการลำเลียงแบบสุดท้ายคือการลำเลียงแบบชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 2 จาก 7 -2 Transmembrane Pathway ซึ่งเป็นการลำเลียงที่เกิดได้น้อยกว่า 2 แบบแรก และผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงโดยการลำเลียงอาจมีเส้นทางลำเลียงที่เปลี่ยนแปลงไปมาได้ อย่างไร ก็ตามเมื่อน้ำเคลื่อนมาถึงชั้น endodermis ซึ่งมีแถบ Casparian strip อยู่จะทำให้น้ำที่มาด้วยเส้นทางต่างๆ ต้องลำเลียงผ่านโปรโทพลาซึมของเซลล์ในขั้น endodermis เท่านั้นและไม่สามารถเกิดการลำลอยงแบบอะโพพลาสได้โดยนักชีววิทยาเชื่อว่าการลำเลียง ผ่านโปรโทพลาซึมนี้จะช่วยให้พืชสามารถควบคุมการดูดซึมแร่ธาตุและสารต่างๆ รวมถึงควบคุม อัตราและทิศทางการลำเลียงน้ำให้เกิดขึ้นในทิศทางเดียวเท่านั้น การลำเลียงน้ำจากในรากไปยังปลายยอด การลำเลียงน้ำจากไซเลมในรากไปยังปลายยอดของพืช ส่วนใหญ่จะอาศัยแรงหลักในการ ลำเลียงคือแรงดึงจากการคายน้ำ transpiration pull ซึ่งเกิดขึ้นในเวลากลางวันที่พืชมีการคายน้ำ transpiration ซึ่งเป็นการสูญเสียน้ำออกทางรูปากใบทำให้พืชมีการดึงน้ำจากเซลล์ข้างเคียงเข้ามา ทดแทนโมเลกุลน้ำที่สูญเสียไปและส่งผลให้เกิดแรงดึงต่อเนื่องไปจนถึงโมเลกุลน้ำในท่อไซเลม ใน ที่สุดก็จะมีการดึงน้ำจากในดินเข้ามาในราก เพื่อทดแทนโมเลกุลน้ำที่สูญเสียไปเป็นทอดๆต่อเนื่องกัน ไปได้ดังแสดงในภาพ ดูภาพประกอบ โดยแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของไนกับโมเลกุลของไน ในท่อไซเลมเรียกว่าแรง adhesion นอกจากนี้การที่เนื้อเยื่อลำเลียงน้ำมีขนาดเส้นผ่าน ศูนย์กลางเล็กมากทำให้น้ำเคลื่อนที่ขึ้นมาในรูตามความสูงของท่อไซเลมได้ ซึ่งเกิดจากแรงตึงผิว ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 3 จาก 7 -3 surface tension โดยแรงตึงผิวนี้เกิดจากการทำงานร่วมกันของทั้งแรง cohesion และแรง adhesion ในท่อลำเลียงได้เรียกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ว่า การซึมตามรูเล็ก capillary action ในบางสภาวะเช่นตอนกลางคืนอุณหภูมิต่ำความชื้นสัมผัสในอากาศสูงส่งผลให้ไม่มี การคายน้ำของพืชเกิดขึ้นพืชจะมีการสะสมแร่ธาตุต่างๆในท่อไซเลมทำให้ความเข้มข้นภายในท่อไซเลมสูงขึ้นน้ำจากเนื้อเยื่อรอบข้างไซเลมจึงมีการออสโมซิสเข้ามาสะสมในไซเลมและเกิดเป็นแรงดันขึ้น มาเรียกแรงดันที่เกิดขึ้นนี้ว่าแรงดันราก root pressure โดยแรงดันนี้อาจมีการดันน้ำให้ออกมา ทางรูพิเศษที่ใบเรียกว่ารูหยาดไน hydathode และทำให้พืชมีการสูญเสียน้ำออกมาในรูปของหยด ในเรียกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นว่า guttation guttation แสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบอย่างไร ก็ตามแรงดันรากและ guttation จะพบได้ในพืชที่มีขนาดเล็กเท่านั้น ดอกจันดอกจันข้อสังเกต guttation ไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกับการคายน้ำได้ เพราะถ้าพืชมีการคายน้ำ พืชจะไม่สะสมแร่ธาตุต่างๆในไซเลมได้ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 4 จาก 7 -4 การคายน้ำทางรูปากใบ การคายน้ำเป็นกระบวนการสำคัญในการทำให้มีแรงดึงจากการคายน้ำและทำให้มีการรำลอ เลียงในท่อไซเลมเกิดขึ้นได้โดยการคายน้ำส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่บริเวณรูปากใบ และอาจพบการคาย น้ำออกทางรอยแตกในเปลือกไม้ของพืชที่มีการเจริญทุติยภูมิ เรียกว่า lenticel ได้โดย การเปิดของรูปากใบจะเกิดขึ้นโดยแสงสีน้ำเงินจะกระตุ้นให้มีการสะสม K บวกในเซลล์คุมมากขึ้นส่งผล ให้น้ำจากเซลล์ข้างเคียงแพร่เข้ามาภายในเซลล์คุม และทำให้รูปากใบเปิดออกมาได้หลังจากนั้นเมื่อ พืชมีการสังเคราะห์ด้วยแสงก็จะมีการสะสมซูโครสทำให้ความเข้มข้นภายในเซลล์คุมสูง และรูปากใบ เปิดออกได้ตลอดเวลาจนกว่าเมื่อไม่มีแสงจะทำให้เซลล์คุมเหี่ยว และรูปากใบปิดใหม่อีกครั้งการเปิด ปิดของรูปากใบแสดงได้ดังภาพดูภาพประกอบ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 5 จาก 7 -5 ปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำของพืช 1. อุณหภูมิถ้าอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมสูงขึ้น จะทำให้อัตราการคายน้ำของพืชสูงขึ้น 2. ความชื้นสัมผัสในอากาศ ถ้าความชื้นสัมผัสในอากาศสูง อัตราการคายน้ำของพืช จะต่ำลง 3. ลมถ้าลมในสิ่งแวดล้อมแรงอัตราการสูญเสียน้ำของพืชทางปากใบก็จะเพิ่มขึ้น 4. สภาพน้ำในดินถ้าพืชอยู่ในภาวะขาดน้ำ water stress ปากใบจะปิดเพื่อลดการ คายน้ำ 5. ความเข้มแสงมีผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสง และควบคุมการเปิดปากใบของ เซลล์คุมได้ 6. ปริมาณแก๊ส CO2 ในใบถ้าภายในใบมีแก๊ส CO2 ไต่ปากใบก็จะเปิดเพื่อให้แก๊ส CO2 เข้ามาได้มากขึ้น การลำเลียงอาหารในท่อโฟลเอม phloem translocation เมื่อพืชมีการสังเคราะห์ด้วยแสง เกิดเป็นน้ำตาลเกิดขึ้น พืชจำเป็นจะต้องอมเกียรอลำเลียง น้ำตาลสารอินทรีย์ชนิดอื่นๆ ผ่านทางเนื้อเยื่อลำเลียงอาหาร หรือโฟลเอมโดยสารที่ลำเลียงในโฟลเอมนี้เรียกว่า phloem sap ซึ่ง phloem sap มีองค์ประกอบหลักเป็นไนซูโครสและกรดอะมิโนซึ่ง กลไกการลำเลียงอาหารในโฟลเอมนี้เรียกว่า phloem translocation กลไกการลำเลียงอาหารในโฟลเอมนี้จะแตกต่างจากการลำเลียงน้ำที่มีทิศทางในการลอ เลยงจากรากไปยอดเสมอคือการลำเลียงอาหารในโฟลเอมจะสามารถเกิดขึ้นได้หลายทิศทาง แต่จะมี ทิศทางการลำเลียงจากบริเวณที่มีหน้าที่เป็นแหล่งสร้างซอสซึ่งมีปริมาณน้ำตาลสูงไปยังบริเวณ ที่มีหน้าที่เป็นแหล่งรับ sink ซึ่งมีน้ำตาลต่ำกว่าโดยทั่วไปใบจะทำหน้าที่เป็นซอสขณะที่รากจะ ทำหน้าที่เป็น sink กลไกที่อธิบายการลำเลียงอาหารในท่อโฟลเอมนี้ เรียกว่า Bulk Flow Hypothesis หรือ Pressure Flow Hypothesis กลไกการลำเลียงอาหารในโฟลเอมจะเริ่มจากเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นซอสเซลล์จะมีการ ส่งน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ sieve tube sieve tube member ด้วยการลำเลียงแบบ Active Transport ทำให้ความเข้มข้นภายในเซลล์ sieve tube เพิ่มขึ้น น้ำจากท่อไซเลมที่อยู่ข้างเคียง จึงมีการ ออสโมซิสเข้ามาภายในเซลล์ sieve tube หลังจากนั้นแรงดันน้ำที่อยู่ภายในท่อ sieve tube จะดันให้ไนและ น้ำตาลเกิดการแพร่ไปยังเซลล์ที่เป็น sink cell ได้เมื่อถึงบริเวณที่เป็น sink ซึ่งมีปริมาณน้ำตาลต่ำกว่า น้ำตาลหลังจากภายในเซลล์ sieve tube จึงถูกนำเข้าไปยัง sink cell ขณะที่น้ำก็จะมีการออสโมซิสกลับ เข้าไปในท่อไซเลมใหม่ได้กลไกการลำเลียงอาหารในโฟลเอมนี้ แสดงได้ดังภาพดูภาพประกอบ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 6 จาก 7 ลบ 6 2 การตอบสนองของพืช plant responses เมื่อสิ่งเร้าที่อยู่ภายในหรือสิ่งเร้าที่อยู่ภายนอกพืชมีการเปลี่ยนแปลงไป จะทำให้พืชมีการ รับสัญญาณ reception เกิดขึ้นและทำให้พืชมีการตอบสนอง response โดยการตอบสนองของ พืชอาจเกิดได้ในรูปขององค์การเคลื่อนไหวของพืช plant movement ซึ่งการเคลื่อนไหวของพืชแบ่งออกได้เป็น 2 ชนิดคือการเบน tropism ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของพืชที่มีทิศทางขององค์การตอบสนอง สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าและการเคลื่อนไหวแบบ anorthotic nastic movement ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของพืชที่ไม่มีทิศทางขององค์การตอบสนองที่สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้า การเคลื่อนไหวแบบการเบนนี้อาจแบ่งออกได้เป็น 2 ชนิดย่อยคือการเบนเข้าหาสิ่งเร้า positive tropism และการเบนออกจากสิ่งเร้า negative tropism ตัวอย่างองค์การเลนเช่นการเบนเข้าหาแสง positive phototropism ของยอดพืช ดูภาพประกอบ หรือการเบนหนีแสง negative phototropism และการเบนเข้าหาแรงโน้มถ่วง positive gravitropism ของรากการตอบสนองต่อสารเคมี chemotropism ของหลอดเรนูการตอบสนองต่อการสัมผัส Thigmotropism เช่นการเกี่ยวพันหลักของมือเกาะพืชที่เป็นไม้เลื้อย ดูภาพประกอบ โดยการเบน ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 7 จาก 7 ลบ 7 เข้าหาหรือออกจากแสงของยอดและรากพืชรวมถึงการเบนเข้าหาแรงโน้มถ่วงของรากพืช จะเกี่ยวข้อง กับฮอร์โมนพืชชนิดหนึ่งที่สำคัญ คือออกซิน โอซิน การเคลื่อนไหวแบบแอนอสอติกเป็นการเคลื่อนไหวของพืชที่ทิศทางการเคลื่อนไหวไม่สัมพันธ์ กับทิศทางของสิ่งเร้าโดยอาจเกิดจากการเจริญเติบโตที่ไม่เท่ากันของส่วนต่างๆ เช่นการบานของดอก กุหลาบ ดูภาพประกอบ หรืออาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของแรงดันเต่ง เช่นการหุบของใบต้นไมยราบเมื่อถูกสัมผัส ทิงโมนาสตี ดูภาพประกอบ การหลับของพืชตระกูลถั่ว sleep movement หรือ nyctinasty ดูภาพประกอบ การเปิดปิดของรูปากใบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง ของแรงดันเต่ง ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 บทที่ 10 สรีรวิทยาของพืชเบื้องต้น .pdf เปิดด้วย